สำหรับคนทำธุรกิจรถเช่า ความวุ่นวายซับซ้อนนี่เป็นของคู่กันเลยใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า เทคโนโลยีอย่าง Safe and Go จะเข้ามาเปลี่ยนความปวดหัวพวกนั้น ให้กลายเป็นเรื่องง่าย ๆ ที่เราควบคุมได้ยังไง เคยรู้สึกไหมครับว่า การดูแลรถเช่าทั้งหมดในแต่ละวันเนี่ย โห มันวุ่นวาย มันสับสนไปหมดเลย นี่แหละครับ คือปัญหาคลาสสิกที่คนทำธุรกิจรถเช่าต้องเจอทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นกองเอกสารที่สุมกันจนตาลาย การตามเช็คว่ารถคันไหนต้องเข้าศูนย์เมื่อไหร่ หรือแค่คำถามง่าย ๆ ที่ตอบยากเหลือเกินว่า ตอนนี้มีรถว่างให้เช่าไหม ทั้งหมดนี้มันถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วล่ะครับ เอาล่ะครับ วันนี้เราจะไล่ดูกันไปทีละสเต็ปเลยนะ เริ่มจากความท้าทายต่างๆ ไปทำความรู้จักกับพระเอกของเราอย่าง Safe and Go จากนั้นจะพาไปส่องมุมมองของผู้จัดการกับทีมหน้างาน และสุดท้ายมาดูกันว่าเราจะเปลี่ยนความโกลาหล ให้กลายมาเป็นการควบคุมได้ยังไง ครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันก่อนเลย ความท้าทายที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วทางออกล่ะ เมื่อเจอปัญหาพวกนั้น Safe and Go จะเข้ามาช่วยได้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน และนี่ก็คือหน้าตาของเขาครับ Safe and Go แพลตฟอร์มที่ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นคำตอบของทุกอย่าง คือเขารวบทุกฟังก์ชันที่จำเป็นสำหรับการทำธุรกิจรถเช่า มาไว้ในที่เดียวเลย จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ คือ Safe and Go ไม่ใช่แค่ระบบที่โยนทุกอย่างให้ทุกคนเห็นเหมือนกันหมด แต่เขาฉลาดพอที่จะรู้ว่าใครควรเห็นอะไร อย่างผู้จัดการร้านก็จะเห็นข้อมูลการเงินได้ แต่พนักงานหน้าเคาน์เตอร์กับช่างซ่อมก็ไม่จำเป็นต้องเห็น ทุกคนจะมีหน้าจอที่เหมาะกับงานของตัวเองจริง ๆ ครับ โอเค งั้นเราลองมาสวมบทเป็นผู้จัดการร้านกันก่อนเลยดีกว่าครับ มาดูกันว่าเขาจะเห็นอะไร และควบคุมธุรกิจได้ยังไงบ้าง พอผู้จัดการล็อกอินเข้ามาปุ๊บ ก็จะเจอหน้านี้เลยครับ มันเหมือนเป็นห้องควบคุมเลยนะ คือเห็นภาพรวมของธุรกิจทั้งหมดได้ทันทีแบบเรียลไทม์ รถมีกี่คัน ว่างกี่คัน ถูกเช่าไปกี่คัน รู้หมดในหน้าเดียว พูดง่ายๆ ก็คือผู้จัดการสามารถคุมได้ทุกมิติเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทอง เรื่องการดูแลรถทั้งหมด หรือแม้แต่การจัดการเคสอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ไปจนถึงการตั้งค่าราคาหรือแพ็กเกจต่างๆ พอมีข้อมูลครบมือแบบนี้ การตัดสินใจก็จะเฉียบคมขึ้นเยอะเลย อย่างในภาพนี้จะเห็นชัดเลยครับ ไม่ว่าจะอยากดูภาพรวมของรถทั้งหมด หรือจะเจาะลึกลงไปดูรายละเอียดเคสอุบัติเหตุ ทุกอย่างมันเชื่อมกันหมดในระบบเดียวเลย ไม่ต้องเปิดหลายโปรแกรมให้วุ่นวาย เอาละครับ ออกจากห้องผู้จัดการกันก่อน แล้วไปดูที่หน้างานจริง ๆ กันบ้างดีกว่า ว่าชีวิตของพนักงานกับพี่ๆช่างซ่อมจะง่ายขึ้นยังไง สำหรับพนักงานหน้าเคาน์เตอร์เนี่ย หัวใจสำคัญก็คือความเร็วและความถูกต้องในการเช็คอินลูกค้าใช่ไหมครับ ซึ่ง Safe and Go ก็ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์นี้โดยเฉพาะเลย ดูหน้าตาสิครับ ง่ายมาก เขาออกแบบมาเป็น step step เลย มีแค่ ห้า ขั้นตอนที่ชัดเจน พนักงานทำตามได้ไม่สับสน เป้าหมายคือให้ลูกค้าได้รถ แล้วก็ออกเดินทางได้เร็วที่สุดนั่นเอง แล้ว ห้า ขั้นตอนที่ว่ามีอะไรบ้าง ก็เริ่มตั้งแต่เลือกลูกค้า เลือกรถ ตั้งค่าการเช่าต่างๆ บันทึกเงินมัดจำ แล้วก็ยืนยันสัญญา จบ แต่ละขั้นตอนจะมีคำแนะนำบอกตลอด ช่วยลดความผิดพลาดได้เยอะ แล้วก็ทำให้การบริการเป็นมาตรฐานเดียวกันด้วย โอเค ลูกค้าได้รถไปเรียบร้อย ทีนี้มาดูฝั่งหลังบ้านกันบ้างครับ หน้าที่ของพี่ๆช่างซ่อมก็คือดูแลให้รถทุกคัน พร้อมใช้งานอยู่เสมอใช่ไหมครับ สำหรับช่างซ่อมเนี่ย ระบบจะโชว์เฉพาะข้อมูลที่จำเป็นจริง ๆ ให้เลยครับ จะได้ไม่ต้องมาปวดหัวกับเรื่องการเงินหรือการเช่า คือเห็นเลยว่ารถคันไหนว่าง คันไหนซ่อมอยู่ หรือคันไหนเพิ่งคืนมา แล้วก็มีแถบสีช่วยให้ดูง่ายขึ้นไปอีกทำให้การวางแผนซ่อมบำรุงมันเร็วแล้วก็แม่นยำขึ้นเยอะเลยค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับ เรามาสรุปกันชัดๆ อีกทีว่า Safe and Go มันเปลี่ยนความวุ่นวาย ให้กลายมาเป็นการควบคุมที่เป็นระบบได้ยังไง ตารางนี้คือเปรียบเทียบให้เห็นแบบหมัดต่อหมัดเลยครับ จากที่เคยจมอยู่กับกองเอกสาร ก็กลายเป็นข้อมูลดิจิทัลที่หาเจอง่าย ๆ จากที่ต้องคอยตามงานเองทุกอย่าง ก็มีระบบอัตโนมัติมาช่วย จากที่ไม่เคยแน่ใจเลยว่ามีรถว่างไหม ก็เห็นสถานะได้แบบเรียลไทม์และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือเปลี่ยนบรรยากาศการทำงานที่เคยตึงเครียด ให้มันราบรื่นแล้วก็ควบคุมได้มากขึ้นครับ ใช่เลยครับ นี่คือหัวใจของมัน Safe and Go ไม่ใช่แค่โปรแกรมสำหรับใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นระบบนิเวศที่เชื่อมโยงทุกคนเข้าด้วยกัน ทั้งผู้จัดการ พนักงาน ช่างซ่อม ไปจนถึงลูกค้าที่จองออนไลน์เข้ามา ทุกคนทำงานอยู่บนแพลตฟอร์มเดียวกันทำให้ธุรกิจเดินหน้าไปได้อย่างราบรื่นที่สุด และคำถามสุดท้ายนี้ก็คงต้องลองถามตัวเองดูแล้วล่ะครับว่า เราพร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนธุรกิจรถเช่าของเราให้มันง่ายขึ้น และควบคุมได้แบบเต็มประสิทธิภาพจริง ๆ